สมองกับอารมณ์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาคุยกันนะคะ เรื่องที่ทุกคนเจอทุกวันนั่นก็คือเรื่องอารมณ์ของเราเอง คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางทีเราโกรธง่าย บางทีเราเศร้า โดยไม่รู้ตัวหรือบางทีมีความสุขแบบล้นๆเลยคำตอบอยู่ที่สมองของเราทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอารมณ์ของเราถูกควบคุมโดยระบบในสมองที่เราเรียกว่าระบบ ลิมบิกซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออะมิกดาลาซึ่งทำหน้าที่เหมือนระบบเตือนภัย เวลาเราเจอสิ่งที่อันตรายหรือน่ากลัวอะมิกดาลาจะทำงานทันทีส่งสัญญาณให้ร่างกายเตรียมพร้อม หัวใจเต้นเร็ว มือสั่น พร้อมจะหนีหรือสู้ นี่คือปฏิกิริยาที่เราเรียกว่า fight or flight ที่ช่วยให้บรรพบุรุษของเราอยู่รอดมาได้นะคะ แต่สมองของเราก็ยังมีส่วนที่เราเรียกว่า prefrontal cortex นี่คือส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมเหตุผล การตัดสินใจ และการควบคุมอารมณ์ มันเหมือนกับเป็นผู้จัดการที่บอกอะมิกดาลาว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้น ปัญหาคือเวลาเราเครียดมากๆ หรือโกรธจัด อะมิกดาลาจะทำงานเร็วกว่าสมอง และเร็วกว่าส่วนที่เป็นเหตุผล ซึ่งยังไม่ทันคิดเราก็จะทำอะไรไปแล้ว นี่คือเหตุผลที่เวลาโมโหมากๆ เรามักจะทำอะไรที่เสียใจภายหลัง สำหรับอารมณ์ของเราแล้วเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสารเคมีในสมองอีกด้วยคือโดปามีนทำให้เรารู้สึกมีความสุข อยากทำอะไรต่อไป เช่นซีโรโทนินทำให้เราอารมณ์สมดุลไม่หงุดหงิดง่าย คอร์ติซอลฮอร์โมน ความเครียดถ้ามากเกินไปทำให้เราวิตกกังวลและออกซิโตซินฮอร์โมนแห่งความรัก ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกผูกพันกับคนอื่น มากๆเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือเราสามารถฝึกและควบคุมอารมณ์ได้ เพราะสมองของเรามีความยืดหยุ่นหรือที่เราเรียกว่า neuroplasticity ยิ่งเราฝึกยิ่งเราเก่งขึ้น การฝึกสมาธิ จะช่วยเสริมสร้าง prefrontal cortex การออกกำลังกาย การสร้างโดปามีน และสารซีโรโทนิน การหายใจลึกๆ ช่วยในส่วนของอะมิกดาลาและการนอนหลับเพียงพอจะช่วยให้สมองจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น ดังนั้นคุณรู้สึกอารมณ์รุนแรง ลองหยุดแป๊บหนึ่งหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ให้เวลา prefrontal cortex ของคุณทำงาน อย่าปล่อยให้อะมิกดาลาเป็นคนควบคุมคุณ จำไว้เลยนะคะ อารมณ์เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะเข้าใจและจัดการมันได้ เพราะสมองของเราถูกออกแบบมาให้เราเป็นนายของตัวเอง วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนลองสังเกตอารมณ์ของตัวเองดูนะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าอารมณ์เราเป็นเช่นไรค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย